อ่าบาร์บีคิว มีหมูกระทะ มีชาบู ด้วยนะคะ เผื่อว่าไม่อยากออกไปไหนจริงๆ ก็สั่งมาทานที่บ้านได้
เอาน้ำอะไรคะ สวัสดีค่ะ มีใครอยู่ไหมเอ่ย วันนี้เรามาถึงแล้วที่ คอสทู Ocean ที่พัทยา วันนี้เราจะมาเที่ยวพักผ่อนกันนะทำไมถึงมาที่นี่รู้ไหมอยากบอกอยากบอกทุกคนให้ทุกคนได้รู้ เราเห็นทุกคนอ่ะลง ไอ จี ที่นี่ถ่ายรูปบิกินี่แชร์ แล้วก็ถ่ายรูปสระว่ายน้ำส่วนตัวในห้องโพสท่าตรงนี้ แล้วก็นั่งริมสระ ชุดวันนี้ของเราก็เหมาะกับการที่จะมาเที่ยวทะเล เข้าไปดูห้องข้างในกันดีกว่า ว่าข้างในห้องเรามีอะไรกันบ้างตามมา สวัสดีค่ะ แขกผู้มีเกียรติวันนี้เราพาทุกท่านเข้ามาสู่โรงแรมคอทูเริ่มแรกนะคะของเราจะมีทีวี วิทยุ ไว้ฟังเวลาที่ลูกค้าเบื่อคนข้างๆมีอะไรให้โทรหาเจ้าหน้าที่พนักงานได้ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โซฟาในการพักผ่อนหย่อนใจของฉัน ต่อไปตรงนี้ คือมินิบาร์เล็กๆของในห้องของเรา มีอะไรบ้าง เรามาดูกัน กระติกน้ำแข็ง ลูกค้าจะได้น้ำแข็งฟรีหนึ่งถังนะคะ ถังต่อไปจะเสียเงินค่ะ ขนมต่างๆตรงนี้ที่วางอยู่ ลูกค้าสามารถทานได้นะคะ แต่ลูกค้าจะต้องเสียเงินตามรายการตรงนี้ค่ะ สินค้าในตู้เย็นลูกค้าสามารถทานได้เช่นกันนะคะ แล้วลูกค้าต้องการ coffee or tea เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำตามมา ถึงแล้ว คือข้างนอกฝนมันตก เราอาจจะลงในอ่างนี้แทนข้างนอก อ่างสวยมาก ขอลงก่อน ลูกค้าสามารถปลดทุกข์ได้ที่ห้องนี้นะคะ ฝนตกลูกค้าสามารถใช้ร่มตรงนี้ได้ เรามีกระเป๋าและผ้าเช็ดตัวให้ลูกค้า ห้องอาบน้ำค่ะ เพื่อล้างจุกแร้ ที่เก็บของของเรา เดี๋ยวเราไปดูสวนข้างหลังกันดีกว่า ตามมา และตอนเย็นๆ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูทะเล ถ้าอากาศเป็นใจให้เราออกไปข้างนอกได้ แล้วประเด็นคืออาหารที่นี่ถ้าเราไม่อยากออกไปข้างนอกเขาบอกว่าเรามีแนะนำหมูกระทะหรือบาร์บีคิวให้ลูกค้าได้ทานภายในห้องด้วยนะคะ แล้วเจอกันตอนเย็นนะคะ ตอนนี้เราออกมาเพิ่มน้ำหนักเราอยู่ที่ปาป้าบีชนะคะ บรรยากาศในตอนนี้คือตอนกลางคืนแล้วคนก็จะกลับบ้านหมดแล้วดูซิว่าเราจะได้ไปถ่ายรูปอย่างที่คนอื่นเขาได้ถ่ายกันหรือเปล่า ตอนนี้เดี๋ยวเราเลือกอาหารเมนูก่อน ดูซิว่าเราจะกินอะไรกันดี มีเมนูอะไรน่ากินบ้างคะ มันคือยำหน้าตาน่ากินมากเอ้ยเห็นไหมเห็นไหม เพราะฉะนั้นเราขออนุญาตไปกินกันก่อนนะคะ มันเผ็ดมากที่ตรงนู้นคือมันคือถ้าเราจะไปตรงนั้นได้ก็คือเราจะต้องกินข้าวเสร็จแล้วเราไปจ่ายตังค์แล้วเราก็นำใบเสร็จอะลงไปข้างล่างตรงนั้น มันเป็นหอยใช่ปะที่ทุกคนจะต้องมาถ่ายกัน
Hey, Bill, I'm in the mood for a switch up. I hit the function, hit the rose till I hiccup. I hit the stage and leave with money that's a stick up.
แล้วส่วนด้านบนจะเป็นพวกหอยต่างๆนานาพาขึ้นไปดูก่อนนะแป๊บนึงแต่เราจะไม่ถ่ายเพราะเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันต่อไปเดี๋ยว
Stranger, they got amnesia, don't remember how they.
ร้อยแล้ว เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ เมื่อกี้บอกว่าขึ้นมาจะทำไมนะ
จะไปดูก่อนนะแป๊บนึงแต่เราจะไม่ถ่ายเพราะเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันต่อ
เราจะไม่ถ่าย เราจะไม่ถ่าย เราจะไม่ถ่าย
เล่น้ำหูน้ำตาไหลเพราะว่ายำรสชาติจัดจ้านมากอร่อยมากค่ะถือว่าผ่านเลยค่ะเดี๋ยวเราจะออกจากที่นี่เพื่อกลับไปที่พักแล้วเราก็อาจจะมีการซื้อขนมนิดหน่อยซึ่งไม่รู้ไม่รู้อะไรเพื่อจะกลับไปกินกันที่โรงแรมบ๊ายบายค่ะเช้าวันที่สองของเราแล้วนะคะอาหารตอนเช้าเขาก็มาเสิร์ฟให้เราถึงสระว่ายน้ำเลย breakfast ของเราในวันนี้เราเลือกเมนูออมเล็ตและอีกอันหนึ่งก็คือของพี่แล้วเราก็เลือกที่เป็นโกโก้ครันช์คอนเฟลกน้ำที่เราเลือกก็คือน้ำมะพร้าวและน้ำส้มและกาแฟก็จะเป็นมอคค่ากับลาเต้สิ่งที่ขาดไม่ได้แชมเปญพวกขนมปังที่จะอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นด้านของหวานไปดูนะแยมมะละกอ เดี๋ยวเราจะขอตัวไปกินอาหารเช้ากันก่อนนะคะ
Ay, Bill, I'm in the mood for a switch up. I hit the function, hit the rose till I hiccup. I hit the stage and leave with money that's a stick up. She picture perfect, so I told him I'm a flick up.
เรากำลังจะกลับแล้ว โอ้ย เราเห็นพรีเซนเตอร์ของบริษัทเราด้วย
Bill, I'm in the mood for a change up. I leave the city and return with my change up.
ฝนตกตลอดทางเลย ค่ะ
They got amnesia, don't remember how they played us. They wanna knock me down, but somehow I just stay up. Look, straight from the mud like rugby.
ไปเจอกันที่ กรุงเทพนะคะ
Straight to the stage, they love me. I understand they.